สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็ได้มาเดินทางมา วัดปู่ทองคำนะคะ แอดก็ได้ยินมาว่า ปู่เพิ่นกะให้ ตัวเลขที่ ถูกมา ทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเข้าไปเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเสียงอาจจะมีเสียง ดังรบกวนนะคะ เพราะว่าอยู่ข้าง หลังนี่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวนะคะรถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวข้าวมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนแน่นะคะแอร์ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ
เบอร์โทรก็ให้บ่ปู่นี่
เออ
ครับ
ข้าง
ตามนี้ได้อครับ
ธนาคารออมสินโอ้ธนาคารธ.ส.เลย หมายเลขบัญชี
ค่ะ
อาจับเหรอ
จับน้ำปูเนี่ย
เบอร์โทรปูเด้อครับนี่คือเลขบัญชีครับ
ถ้าผู้ใดโชคดี เดี๋ยวดูปูให้ ตัวใดมา
796
796 789
789ล่าง97
บนล่างเนี่ย
บนล่างบนล่างครับ
เจริญพร
96 94
ว่า
บนล่าง นะครับ60บนล่างนะครับ
อันนี้กันมันสดคือดอก60กับ
อ๋อ
กันมันสด
กันช็อตเหรอ
กันซอด นะครับ
ตัวกันมันน่ะ
ค่ะถูกกันเนาะ
ตัวกันเนี่ย แต่ว่า ผ่านปูมัก8998เนี่ย มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
ตัวเดียวกัน 8998 9 7มันผู้ได้มักเรียนนะ
ครับ
มันผู้ได้มักเรียน789มักเรียน
789
เมื่อคืนฝันว่าได้นั่นได้ทองคำก็เอามาให้ คืนที่สองก็ มีทองคำแบบเป็นลูกนิมิต
ครับ
มันหมุนหมุนอ้อมปูอยู่นะหมุนหมุนเกี่ยวปูอยู่เมื่อคืนที่ คืนสุดท้ายนี่คืนวันที่13เนี่ย เพราะว่ามัน เห็นมีโยมเอาพระพุทธรูปทองคำมาถวาย โยม พระพุทธรูปทองคำมาถวายหลวงปู่งามองค์นี้ งามก็ องค์กร พระพุทธรูป
ครับ
พระพุทธรูปทองคำ
พุทธรูป อันนี้เป็นเลขฟันบ่จ้าปู
ฝันเรียกฝันเรียกบ่
เป็นเลขฟันเนาะ
แม่เป็นเลขฝันเฮาบ่ได้ไปบังคับจิตใจเขาเด้อ
ค่ะ จ้า
เจริญพร ว่า โอ้ เป็นเลขฝัน
ถูกมาจากงวดแล้วจ้ะ
หาแม่นเขาห้อยมันก็นับบ่ได้แหละถ้าเขาพรรษาอยู่คนอันนี้นับไหมหลวงปู่นับไหมได้เนี่ย
ถูก จ้ะ
นับไหม
นับหนึ่งไหมหลังจากออกพรรษาบ่ปู่
ออกพรรษามาแล้วได้11 11งวดนี่ หันมันเขางวดนี้เด้อ
ครับ
โอ้
หันมันเขางวดนี้8998เนี่ยหันมันเขานะ
จ้ะ
หันมันเขางวดนี้นะ11งวดนี้ แต่ว่าจะเอา20งวดข้อวันหลวงปู่ที่ปิดเชียง
เอา20งวด ถ้าได้11งวดแล้วได้อค่ะท่านผู้ชม
เอาเราตัวส่วนพ่อ
ถามเลขให้หมู่ว่าเน้นตัวใดเขาสิได้ซื้อ ปู่อยู่โคราชอะเขาโทรมา
8998 9
เลขงาม
งามบ่
จ้ะ
นี่แหละเมื่อคืนผู้ฝันผู้เสียงเมืองเก่าซีเด้
ค่ะ
เก่าซี เขาเอาพระพุทธรูปทองคำมาให้หลวงปู่ พระพุทธรูปทองคำมาถวายหลวงปู่เอง ปู่ว่าหันแม่นบ่เขาซุมนี้มันจะต้องเขาเลขมันเก่าซี
ครับ
เก่าซี อันนี้ปูกันมันล่วงกันซื่อๆดอก
โตเน้นๆคือ97บ่ปู่
แม่นเก้าเกตที่วงกลมไว้
ครับที่วงกลมไว้
เก้าเกต
โอ้ตัวนี้97
ที่วงไว้8998 3883หัน
ครับ
เขา9559หัน
ครับ
เขาวัดตัวประตู ว่ามันหันกันอะไรอะไรวะ557 038วะ
ครับ
แม่นจ้ะ
จ้ะ
ตอนนั้นเขาวัดอ่ะ วันนี้หลวงปู่นับไม้ได้นี่ออกพรรษานับไม้ได้นี่ หันมันเขางวดที่10มันเขาแล้ว95 59อ่ะ
จ้ะ
อันนี้งวดที่11
งวดที่11ปูสิให้20งวดให้ว่าเริ่มหนึ่งไม้งวดนี้เนาะปูเนาะ
นับมา นับมา
จ้ะ
นับหนึ่งจากนี้ไปสิ
นับหนึ่ง
เป็นอีกจักงวดก่อน
มีเก้างวด
อีก9งวด
อีก9งวด สาธุ ถูกแล้วปู
พี่น้อง
เข้ามาแล้ว11งวดเด้อค่ะท่านผู้ชมที่ปูบอก
FC ทุกคนถือนำกัน
เลขปูกับบ่หลายปูดอก บ่หลายว่าบ่หลาย
796นี่โตเด่นบ่ปูนี่
แม่นแม่นแม่นที่วงกลมอ่ะ
นี่ไหม
แม่น
796ตัวรองนี่คือ798โอ789
79
789นะ
อัน994กับ60นี่เป็นตัวกัน
แม่ตกกัน
ค่ะตัวกัน
94กับ60คือตัวกัน
ตก
797 96 เด้อพี่น้องเด้อ
กัน
เบอร์โทรปู่ก็อยู่นี่
หมายเลขบัญชี
หมายเลขบัญชีก็อยู่นี่ครับพี่น้อง
ธนาคารธกส.
ธกส หาโชคดีก็ ร่วมทำบุญกับปู่เฮาเด้อ ครับ สองตัวล่างตัวเด่นคือ97ตัวร่องเอาตัวเด่น97 96ตัวกันคือ94 60บ่ปู่
แม่น
เอา
เป็นเลขฝันนะคะ
เลขของฝันบ่ได้บังคับเขา
บ่ได้บังคับไผติบ่ได้บังคับเขาเจ้าติ
บ่
สามตัวบน797 796
เอาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
789
ครับ
นะคะ
ก็คือเฮาไปขอเขาเลยแหละ
ครับ
เฮาขอได้ เอานี่ล่ะ
ครับ
คันนำมาแรงครับกับทำวัดสวดมนต์ทำวัดทำมาแรง
ครับ
บุญบารมีเฮามันสิเกิดขึ้นเอง
ครับ
บ่แม่นว่าเฮาสิไป สุรุ่ยสุร่ายไปบังคับคือกันกับโยมสิไปปล้นเขามันบ่ดีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไปปล้นไปฆ่าเขาอ่ะ
ครับ
เขาบ่ให้ก็ไปบังคับเขา
ครับ
อันนี้มันแค่ความฝันเด้หลวงปู่ว่าเนี่ย
ครับ
แค่ความฝันบ่แม่นว่า หลวงปู่ไปบังคับเขา
ตัวกัน ตัวกัน
ตัวรอง
แม่น ตัวกัน นี่อันนี้สามตัวบนเนี่ย อันนี้บนล่างเนาะโอ้ บนล่างเลย
คือบ่ฮู้ก็บ่ฮู้
จ้ะ
อันนั้นช่วงเขาพรรษาหลวงปู่พยานเนาะ
โอ้
ว่า 59ก็59เลยล่ะ
ย
ล่างก็ล่างเลยล่ะ
เป๊ะเลยเหรอพี่ปู อันนี้ได้แล้วค่ะ
อันนี้มันแค่ 50% ว่าเต็มร้อยนะ
ครับ
50 ฮู้กับปู่เด้
อ๋อ
เพราะว่าตะกี้หลวงปู่งวดปีกายนี่ก็คือครบ 3 เดือนแจกให้ไม่ออกบัตรทำบุญ บัตรทำบุญอย่างเดียวหลวงปู่ เงิน 7-8 หมื่นว่าทำบุญอย่างเดียวเลย
ค่ะ
หลวงปู่ว่าเอา
ออกไปว่า 997 ใช่ไหมคะ ตัวเต็มเลยนะพ่อ
97 97
แล้วสามตัว
สามตัว เอานะ จด จด จดเนาะ 796
9
789
789 ค่ะ สองหางนะคะ
สองตัว 97
ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วเข้าไหม งวดที่แล้วเข้าไหมคะ
ฮะ
งวดที่แล้วเข้าไหม
ไม่รู้ละ เข้าไม่เข้าไม่รู้ <laughs> เออ
ไม่
มันเข้าไหมล่ะ มันเข้าไหม 95
งวดที่แล้ว อ๋อ 95 งวดที่เขาออกกลับขึ้นก็ได้เนาะ
เออ
โอ้ งวดที่แล้ว 95 เหรอคะ
เข้าไหม
เข้า
เออ
แล้วสามตัวล่ะ งวดที่แล้วเข้าไหมคะ
ส่วนมากมันสามตัวมันจะไม่เข้าใช่ไหม หลวงปู่ว่าเล่นสองตัวดีกว่า มันประหยัดเงินเรา แต่
เข้าสองตัวนะปู่
เออ ถ้าเล่นก็เล่น 8998 อย่างนี้ บนล่างอย่างนี้ 7997
จ้า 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 ขอบคุณค่ะ นมัสการจ้า
บวงสรวงอ่ะ จ้ะ มันเอา งวดว่างหันพวก นี่แหละ พันมาได้ งวดว่างหันมา 997 พวก 997 ครับ กับ 557 พวกไปสามตัว ครับ ส่วนมากผู้ที่เล่นแค่สองตัวเท่านั้นเลย อันงวดนี้เพิ่นบอกให้นี่แหละ ตัวนี้แหละ 8998
จ้ะ
8998 บนล่าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปู่แค่ 50% นึงเด้ อันมันช่วงเข้าพรรษานี่ ปู่สิฟันธงเอาโลด เห็นว่ามันบอก 59 ฟันธงมา 59 ล่างอย่างเดียว เจริญพรเลย ปู่มีธุระ อันบ่มีธุระจักหน่อยเดียวได้การเลย
จ้า
จ้า เอา
ค่ะ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขนิมิตฝันของปู่ทองคำนะคะ เพิ่นก็ได้สามตัว 796 789 และสองตัวเด่นนะคะ ปู่เด่น 97 ค่ะ ส่วนตัวกันตัวรองกะ 96 94 60 นะคะ ท่านผู้ชมกะฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ แต่ถ้ามักถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ